เราทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะมาพบกับ Samart Channel อีกแล้วมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศ และก็จะพาทุกคนมารู้จักโรงหมอเกษมราษฎร์ให้หลายขึ้นเนาะทุกคนเนาะก็คือโรงหมอเกษมราษฎร์จะเป็นโรงหมอไทยที่มาประจำอยู่ลาวเนาะก็ถือว่าเป็นโรงหมอไทยลาวนั่นเองเนาะส่วนอ่าโรงหมอเกษมราษฎร์จะเป็นโรงหมอเอกชนเนาะทุกคนก็ถือว่าเป็นโรงหมอที่มาอ่า เป็นสาขาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะที่เฮาถ่ายนี้เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าตั้งอยู่บ้านดอนนกคุ้มเมืองศรีสัตนาคนครหลวงเวียงจันทน์เนาะที่ตั้งเนาะก็ถือว่ามื้อที่เพิ่นเปิดเป็นทางการจะเป็นวันที่ สิบเก้า เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ส่วนมื้อที่เพิ่นสร้างตอกเสาเข็มนั้นเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาปี สองพันสิบแปด เนาะโดยระยะการก่อสร้างแม่นใช้เวลา สาม ปีนั่นเอง ก็คือจะมีวิศวกรไทยและก็วิศวกรลาวผสมผสานในการก่อสร้างตึกอาคารแห่งนี้ ส่วนโรงหมออยู่ในสปปลาวก็จะมีโรงหมอหลายๆโรงหมอเนาะที่จะเป็นใหญ่ๆอยู่ในสปปลาว แต่ส่วนสำหรับโรงหมอเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลเวียงจันทน์ก็ถือว่าเป็นอีกโรงหมอหนึ่งที่ให้เกี่ยวกับทางเลือกอ่าสำหรับการใช้บริการนั่นเอง ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะที่มีโรงหมอแบบโรงหมอไทยอย่างประมาณนี้นะทุกคนก็คือแบบถ้าคนไทยอย่างเนาะมาเฮ็ดเวียกอยู่ลาวอย่างนี้ก็ถือว่าถ้าบ่อยากเข้าโรงหมอลาวหรือว่าอิหยังประมาณนี้ก็สามารถมาใช้บริการทางโรงหมอไทยอย่างกันนี้ก็หมอเกษมราษฎร์นี่เองก็ได้นะทุกคนเนาะนี่จะเป็นทางเข้ามาเนาะทุกคนเนาะก็คือถ้าขี่รถเข้ามาเนาะถ้าขี่ไปซื้อมันจะบ่แม่นทางเข้าเนาะทุกคนจะเป็นทางออกมาแต่พุ่นมาเนาะเมื่อกี้เราก็เกือบหลงแล้วเนาะที่สิเข้าไปเนาะแต่ถือว่าบ่แม่นทางเข้าเนาะทางนี้เนาะทางเข้ามาแล้วต้องผ่านอ่าทางด้านหน้าของโรงหมอนี่นะทุกคนเนี่ยต้องได้ขี่ทางนี้ไปเนาะเดี๋ยวมื้อนึงไปฮอดพุ่นแล้วบ่มาสิอธิบายอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าเราคิดว่าทางเข้าแล้วมันสิเข้าไปทางนี้แล้วก็สิออกทางพุ่นเลยเนาะออกทางบ่อนสุดๆที่นะแต่ที่จริงมันบ่แม่นเนาะมันเข้ามาแล้วก็มันต้องมาผ่านอันทางด้านหน้าของโรงหมออ่าต้องผ่านทางด้านหน้าของโรงหมอแบบนี้นะทุกคน แต่ทางด้านข้างนี่อย่างทางนี้ก็จะเป็นอ่ามีเจมาร์ทนะทุกคนเนาะอยู่ข้างๆก็สามารถเข้าไปซื้อเครื่องอย่างต่างๆ อยู่ทางด้านนั้นก็สามารถได้เนาะทางนี้ก็จะเป็นทางด้านเคาน์เตอร์บริการเนาะทางด้านในเนาะทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นทางเคาน์เตอร์บริการแล้วก็จะมีรถรับส่งเนาะเป็นรถไฟฟ้านะเนาะเป็นรถไฟฟ้าทางตรงที่จะเป็นยามค่ำคืนเนาะโรงหมอเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลเวียงจันทน์นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นโรงหมอหนึ่งได้ทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นหลายๆโรงหมออยู่ในลาวแต่นี่ก็จะเป็นโรงหมอหนึ่งที่ให้ทางเลือกให้แก่การใช้บริการของแต่ละคนนะนะสามารถมีสิทธิ์เลือกใช้โรงหมอที่ตัวเองอยากไปเนาะอ่าแล้วก็อิงตามงบที่เราจะใช้นั่นเองเนาะอ่ามาฮอดจุดนี้เนาะทุกคนเนาะถ้าเลี้ยวเบื้องซ้ายมือก็จะเป็นทางออกเนาะแต่ถ้าสิเข้าไปทางด้านในด้านในก็จะเป็นเลี้ยวเบื้องขวามือเนาะอันนี้ก็จะเป็นยามเพิ่นเนาะที่เบิ่งตามนี้เลยทุกคนก็คือแบบอาจจะมีคนจะออกมาเนาะเนี่ยเพิ่นกำลังสิออกมาเนาะแต่อันนี้จะบ่เป็นบ่แม่นทางออกมานะจะเป็นทางเข้าไปจอดอยู่ทางด้านในอีกเทื่อนึงส่วนเราจะมาถ่ายเอาภาพบรรยากาศแถวรอบๆข้างๆแต่เราจะบ่ได้เข้าไปทางด้านในเนาะเพราะว่าเราบ่มักแบบบ่แม่นบ่มักดอกเราจะบ่เข้าไปอย่างประมาณนี้นะแบบว่าโรงหมออิหยังเราก็บ่ได้เป็นหยังนะแต่เราก็จะเอาภาพบรรยากาศภายนอกนี้มาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าเป็นทางใดแล้วก็เส้นทางเข้ามามันเป็นแนวใดเนาะก็ถือว่าเป็นโรงหมอที่ถือว่าใหญ่พอสมควรเดะอยู่ที่อั่นนครหลวงเวียงจันทน์นี่เนาะก็ถือว่าแต่เราแต่บ่มาดอาจจะงงในเส้นทางที่เพิ่นเข้ามาเนาะแต่ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อเพิ่นน่าจะเป็นออกมาพุ้นแล้วต้องได้มารับคนโรงหมออิหยังหั้นนะมันอาจจะแบบมีความการสวนทางทางนั้นเนาะถ้าเข้าไปซื่อเลยก็ถือว่าก็น่าจะเป็นแนวนั้นเนาะแต่แต่อย่างใดก็ถือว่าตามเมื่อกี้บ่มาดอธิบายมาเลยเนาะถือว่าต้องได้เข้ามาแล้วก็ต้องได้มาผ่านหน้าโรงหมอแล้วก็จึงมาแยกว่าทางสิออกบ่ทางสิเข้าอิหยังเนาะก็ถือว่าทางนี้จะเป็นทางเข้าเนาะทางนี้ก็จะเป็นแผนกฉุกเฉินนะทุกคนอ่าทางแรกแผนกฉุกเฉินเนาะเดี๋ยวมื้อนึงเราสิเข้าไปแล้วเราสิไปถ่ายทางด้านหลังแล้วก็มีบ่อนจอดรถเป็นแนวใดให้ทุกคนได้เบิ่งภาพบรรยากาศตอนค่ำคืนโรงหมอเกษมราษฎร์แห่งนี้ว่าเป็นแนวใดนั่นเองนี่เลยนะทุกคนก็คือแบบทางนั้นถ้าขี่มาจะบ่ได้เนาะอ่าแต่เราต้องขี่เข้ามาทางพุ้นแล้วก็จึงมาทางที่เรามานี้เออแล้วจึงมาทางนี้เข้าไปด้านในอีกโอ้สับสนเนาะสับสนเลย <laughs> เดี๋ยวนี้งงคือกันเนาะแต่เวลาเข้ามาก็ต้องเอ่อต้องเบิ่งป้ายอิหยังเนาะเมื่อกี้บ่มาดก็ลืมลงเด้เข้ามาทางพุ้นเนาะก็คิดว่าสิเข้าซื่อแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้จะเป็นทางออกเนาะแต่มันเข้ามาแล้วต้องตัดตัดมาผ่านทางหน้าทางหน้าโรงหมอเนาะแล้วค่อยมาแยกอีกว่าเราสิไปทางออกบ่สิเอาทางเข้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้เราจะเข้ามาทางด้านในเนาะทางด้านในอ่า แผนกฉุกเฉินนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นบ่อนที่อ่าคนเจ็บอิหยังกะทันหันอิหยังประมาณนี้แล้วก็ว่าถือว่ามาแจ้งอยู่ทางนี้ได้ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นบ่อนจอดรถคือแนวเราเบิ่งนี่เนาะทุกคนเนาะก็จะมีบ่อนจอดรถใหญ่อิหยังรถจักรอิหยังก็มีเนาะแต่ต้องเบิ่งตามป้ายสีเขียวเนาะป้ายสีเขียวแล้วก็มีลูกศรสีขาวเนาะก็ถือว่าเพิ่นสามารถเลี้ยวเข้าไปแล้วก็สามารถไปจอดได้หั้นนะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวนี้เราก็อ้อมมาถือว่าเป็นบ่อนจอดรถก็สะดวกเนาะทุกคนเนาะสะดวกสบายแล้วก็มีการมุงหลังคาที่หนาแน่นเนาะถือว่าเป็นได้เรื่องเลยแหละเนาะถือว่าเฮ็ดบ่อนร่มให้แก่รถเราบ่ตากแดดอิหยังประมาณนี้นะถ้ามาใช้บริการอ่าโรงหมอแห่งนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นรถที่เพิ่นน่าจะขนเครื่องอิหยังวัสดุอิหยังต่างๆเนาะที่มาเฮ็ดเกี่ยวกับโรงหมอหรือก็การใช้บริการแถวนี้นั่นเองส่วนทางทางนี้เนาะทุกคนเนาะทางนี้จะเป็นทางสิเป็นทางออกแล้วเนาะแต่เราบ่สามารถเลี้ยวเข้าเบื้องขวามือได้นะทุกคนมีลูกศรเนาะเราจะเบิ่งตามป้ายเด้อทุกคนเด้อถ้าเข้ามาโรงหมอแห่งนี้เนาะอ่าแล้วก็ทางด้านที่ออกไปนี้ก็ถือว่าตามการสังเกตเมื่อกี้บ่มานมาก็ถือว่ามีร้านอาหารอยู่ทางด้านในเนาะแต่เราจะบ่ฮู้ว่าแม่นอาหารร้านอาหารหยังก็ถือว่าจะน่าจะเป็นร้านอาหารคนลาวหรือว่าอาจจะเป็นต่างประเทศแต่ส่วนหลายจะเป็นเบิ่งคือเป็นหนังสือต่างประเทศนะทุกคนแบบชื่อแบบเสียงอิหยังออกมานั่นจะเป็นนี่ทางนี้ก็จะเป็นหอเนาะหอหอพระอิหยังประมาณนี้สาธุเนาะอ่าทางนี้เนาะจะเป็นโซน่านะเออเป็นร้านอาหารน่าจะเป็นร้านอาหารแหละบ่อนกินดื่มอิหยังประมาณนี้แล้วก็อยู่ข้างโรงหมอนั่นเองนี่อันนี้โมโมมิชุโฮมนะเออบ่มาน่าจะอ่านถูกเนาะโมมิชุโฮมถือว่ามีการตกแต่งอยู่ทางด้านในก็สะอาดงามตาพอสมควรเนาะอันนี้จะเป็นหอพระอ่าที่โรงหมอเกษมราษฎร์แห่งนี้เนาะทุกคนส่วนด้านในตัวนี้ตึกตัวนี้ก็ถือว่ามีบ่อนกินดื่มอิหยังต่างๆเนาะส่วนทางข้างตัวนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อนที่เพิ่นกำลังปรับปรุงหรือว่ากำลังสร้างยังบ่ทันสำเร็จเทื่อเนาะก็ถือว่าเพิ่นจากการสังเกตจะเป็นตั้งอยู่เป็นโครงร่างอิหยังนี้ยังมีผ้าอ้อมอยู่เนาะเออนี่ก็จะเป็นทางออกมาเนาะทุกคนเออทางนี้ก็เป็นทางออกแล้วก็ต้องมาตัดทางด้านหน้านี่เด้เนาะเออเมื่อกี้เราเข้ามาเนาะทางเข้าเดี๋ยวมื้อนี้เราสิออกไปทางออกให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะต้องอ้อมโรงหมอมานะแล้วค่อยมาออกทางนี้นะทุกคนนี่สังเกตเบิ่งดีแน่เลี้ยวเบื้องเลี้ยวเบื้องซ้ายมือเนาะแล้วก็จะออกไปเลยนะทุกคนนี่จะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะถือว่าโรงหมอนี่ก็เส้นทางก็อาจจะสับสนแด่หน่อยนึงแต่ถ้าเบิ่งถ้าเรารู้แล้วก็จะบ่สับสนเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าอาจจะเป็นเส้นทางที่เพิ่นเลี้ยวเข้ามาแล้วรับคนเจ็บอยู่ทางหน้าเคาน์เตอร์อิหยังนี้ ອ່າ ຈະໄດ້ໄປທາງ ທາງໜ້າຕໍ່ ຫຍັງບໍ່ໃຫ້ return ກັບມາແລ້ວມັນຈະເກີດອຸບັດຕິເຫດເນາະ ອ່າ ກໍຖືວ່າມັນໃກ້ແຄມທາງເດ້ ທາງບ່ອນຈອດລົດອີ່ຫຍັງກໍຕ້ອງໄດ້ໄປຈອດຢູ່ທາງຫຼັງນັ້ນເອງ ສ່ວນທາງນີ້ຈະເປັນທາງໜ້າເຄົາເຕີເນາະ ທາງໜ້າເຄົາເຕີກໍຖືວ່າ ທາງດ້ານໃນກໍສະອາດເນາະ ສະອາດງາມຕາ ถือว่าเป็นກວ້າງພໍສົມຄວນນະຄົນ ທາງດ້ານໃນເນາະ ດ້ານໃນກໍຈະເປັນແບບແບບນີ້ ແລ້ວກໍທາງດ້ານນີ້ເນາະມີທະນາຄານອີກເນາະທຸກຄົນ ກໍຈະມີ ອ່າ ບໍ່ແມ່ນມີທະນາຄານເນາະ ກໍຖືວ່າມີຕູ້ เอ ที เอ็ม ธนาคารการค้า แล้วก็ ອ່າ ທະນາຄານພົງສະຫວັນນັ້ນເອງ ຢູ່ທາງດ້ານໃນເຮົາສັງເກດເຫັນເນາະ ແລ້ວກໍມີ ອ່າ ຮ້ານອາຫານຢູ່ທາງຂ້າງຫັ້ນ ກໍຖືວ່າມີລົດປະຈຳໂຮງໝໍກະເສມລາດທີ່ປະຈຳຢູ່ລາວ ຫຼືວ່າຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນແຫ່ງນີ້ ກໍຖືວ່າໃຊ້ລົດແບບນີ້ນະທຸກຄົນ ທີ່ເພິ່ນຮັບຄົນ ຄົນເຈັບອອກມາເນາະ ແລ້ວກໍຖືວ່າເพิ่นຮັບສົ່ງນະ ເມື່ອກີ້ເຮົາກໍເຫັນເນາະ ແຕ່ເຮົາລືມຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງຫັ້ນນະ ອ່າ ດຽວຕົວນີ້ຈະເປັນ ຕົວນີ້ເຮົາອາດຈະເປັນເນາະ ຕາມການສັງເກດທີ່ບໍ່ມາດເບິ່ງກໍຈະເປັນລົດໄຟຟ້ານັ້นเองนะ ອ່າ ທີ່ບໍ່ໃຊ້ນ້ຳມັນເນາະ แต่ใช้ไฟฟ้าเนาะ เพราะว่าเราบ่เห็นควันรถเด้ โอเคเนาะทุกคนเนาะ มาฮอดระยะนี้บ่มาดจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งแต่ละเส้นทางเข้าในในโรงหมอเนาะว่าเป็นแนวใด แล้วก็แถวอ้อมๆข้างๆโรงหมอนั้นว่ามีหยังแด่เนาะ ก็ถือว่าบ่มาดก็ได้พาทุกคนมาเลาะเบิ่งหมดแล้วเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่มาดก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนถ้ามักคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่มาดเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่มาดจะได้กล่าวคำว่าสบายดี